จากนโยบายของนายสมพงษ์ อรุณโรจน์ปัญญา ผู้ว่าราชการจังหวัดเลย ที่จะส่งเสริมและพัฒนาอาชีพการเกษตรของเกษตรกรในจังหวัดเลย ให้มีการพัฒนาอาชีพ พัฒนาความรู้ สร้างงาน และสร้างรายได้อย่างยั่งยืน โดยโครงการนี้ได้นำพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เรื่องเกษตรทฤษฎีใหม่ขั้นที่ 3 โดยนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งเน้นให้เกษตรกรพึ่งพาตนเองเป็นหลัก โดยใช้ทรัพยากรการเกษตรที่มีอยู่ในพื้นที่อย่างรู้ค่า และทำให้เกิดประโยชน์สูงสุด โดยใช้กระบวนการเกษตรผสมผสาน และภูมิปัญญาของชาวบ้านที่มีอยู่ดั้งเดิม มาประยุกต์พัฒนาเป็นโครงการ ภูมิปัญญาไทยทำนา1ไร่ได้เงิน 100,000 ตามแนวคิดเศรษฐกิจพอเพียงของจังหวัดเลย โครงการดังกล่าว จังหวัดเลยได้ดำเนินการฝึกอบรมเพื่อถ่ายทอดเทคโนโลยีการปฏิบัติตามกิจกรรมโครงการในระหว่างวันที่ 30 เมษายน ถึง 1 พฤษภาคม 2555 ณ หน่วยฝึกนักศึกษาวิชาทหารจังหวัดทหารบกเลย และบริเวณแปลงต้นแบบของนางสาวธัญชนกลีกระจ่าง ตำบลชัยพฤกษ์ อำเภอเมือง จังหวัดเลย โดยมีบุคคลเป้าหมายคือ เกษตรกรทุกอำเภอจำนวน 200 คน เจ้าหน้าที่ส่งเสริมการเกษตร และเจ้าหน้าที่สังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจำนวน 50 คน ซึ่งทำการอบรมโดยมีการฝึกอบรมทั้งภาคทฤษฎีและปฏิบัติ และที่สำคัญได้รับการสนับสนุนวิทยากรผู้มีความรู้ความชำนาญคือ อาจารย์อดิศรพวงชมพู อาจารย์กิตเนศ รังคะวรเศรษฐ์ และอาจารย์เสถียรทองสวัสดิ์ ร่วมเป็นวิทยากรในการฝึกอบรมตามโครงการครั้งนี้ และที่สำคัญได้รับความร่วมมือจากหอการค้าจังหวัดเลย ที่ให้การสนับสนุนฝึกอบรมในครั้งนี้เป็นอย่างดียิ่งผลการอบรมครั้งนี้ สำนักงานเกษตรจังหวัดเลย ได้ทำการติดตามผลการนำไปปฏิบัติของเกษตรกร โดยมีรายละเอียดดังนี้ 1. เกษตรกรที่ผ่านการอบรมและนำไปปฏิบัติจัดทำแปลงนาตามแปลงต้นแบบของโครงการจำนวน 6 ราย ในพื้นที่ 6 อำเภอ อำเภอละ 1 ราย คือ บ้านห้วยสีเสียด ตำบลน้ำหมาน อำเภอเมืองเลย บ้านปากห้วย ตำบลหนองผือ อำเภอท่าลี่บ้านวังเลา ตำบลเอราวัณ อำเภอเอราวัณ บ้านสงาว ตำบลห้วยพิชัย อำเภอปากชม บ้านห้วยไคร้ ตำบลโนนปอแดง อำเภอผาขาว และบ้านโคกใหญ่ ตำบลตาดข่า อำเภอหนองหิน 2. เกษตรกรผ่านการฝึกอบรมและมีแผนจะจัดทำแปลงต้นแบบของโครงการจำนวน 13 ราย ในพื้นที่ 6 อำเภอ 3. เกษตรกรที่ผ่านการฝึกอบรม และนำความรู้จากการฝึกปฏิบัติไปใช้ในแปลงนาของตนเอง โดยไม่ทำตามแปลงต้นแบบ จำนวน 67 ราย ในพื้นที่ 10 อำเภอ จากการติดตามผลการนำไปปฏิบัติของเกษตรกรส่วนใหญ่ พบว่าเกษตรกรมีความประสงค์จะจัดทำแปลงต้นแบบ แต่ยังมีปัญหาอุปสรรค เช่น ขาดเงินทุนในการดำเนินการเบื้องต้น เช่น การขุดคูน้ำ และพื้นที่ที่จะดำเนินการไม่เหมาะสม และขาดแคลนเครื่องจักรในการขุดคูน้ำ เป็นต้น อย่างไรก็ตาม สำนักงานเกษตรจังหวัดเลย ในฐานะผู้รับผิดชอบโครงการดังกล่าว ได้ขอความร่วมมือให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ให้นำโครงการดังกล่าว บรรจุเข้าเป็นเทศบัญญัติหรือข้อบังคับ เพื่อให้การสนับสนุนงบประมาณแก่เกษตรกรที่มีความสนใจต่อไป และทั้งนี้มีหน่วยงานราชการเกี่ยวข้องให้การสนับสนุนปัจจัยการผลิต ศูนย์ส่งเสริมการเกษตรที่สูงจังหวัดเลย ให้การสนับสนุนต้นกล้าผักหวาน สถานีประมงน้ำจืดจังหวัดเลย ให้การสนับสนุนพันธุ์ปลาแก่เกษตรกร เป็นต้น และเพื่อให้มีการติดตามผลการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง สำนักงานเกษตรจังหวัดเลย ได้มอบหมายให้สำนักงานเกษตรอำเภอ ติดตามการดำเนินงาน การขยายผลของโครงการ พร้อมทั้งปัญหาอุปสรรคในการดำเนินการในพื้นที่อย่างต่อเนื่อง และรายงานให้จังหวัดทราบเป็นประจำทุกเดือน และทั้งนี้สำนักงานเกษตรจังหวัดเลย จะได้รายงานผลความก้าวหน้าให้ทราบในโอกาสต่อไป